สวัสดีครับผมวายุอมตะนะครับวันนี้ก็มาทำวิดีโอนะครับในรูปแบบว่าสินค้าที่ลูกค้าส่งมาจากทางบ้านนะครับนี่นะฮะ ทั้งหมดเป็นทั้งหมด5รายการนะครับ5เจ้านะครับเรายังไม่ได้ทำการแกะนะครับก็ เราจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับว่าเผื่อท่านใดมีพระแล้วอยู่ไกลๆนะครับแล้วก็ ทางผมอาจจะไม่สะดวกเรื่องเวลาในการเดินทางไปสามารถส่งพัสดุมาได้โดยตรงนะครับผมดูพระจากรูปแล้วคุยราคาตกลงเรียบร้อยแล้วส่งพัสดุมาได้เลยครับพอได้รับพระแล้วดูรายละเอียดพระแล้วพระแท้ตรงตามรูปเราจะการโอนเงินให้นะครับสำหรับท่านที่อยู่ไกลๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นกรอบทองผมก็ซื้อนะครับกรอบทองพระทองคงทองเก่าเรายินดีรับซื้อในราคาสูงนะครับก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับนี่ก็จะเป็นพระจากทางบ้านทั้งหมดแล้วก็มีกรอบทองหนึ่งชิ้นนะครับจากโคราชเดี๋ยวมาดูกันครับ ไปดูว่าอันนี้เป็นพระที่จากกรุงเทพที่จากกรุงเทพครับนี่ครับอันนี้จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนะครับเพราะว่าถามว่าไม่รู้เพราะว่าเหรียญเขาใหญ่และหนักนะครับหนักก็จะรู้เลยว่าอ๋อนี่คือบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับส่งมาจากนี่ครับกรุงเทพเลยอันนี้ข้างในก็จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะเพราะเหรียญเขาใหญ่แล้วมันหนักเราจับเราจะรู้เลยครับนี่ครับนี่เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์ เดิมครับกล่องนะครับอย่างนี้ดีครับหลักหมื่นนะครับ นี่นะครับ นะฮะเหรียญพุทธิมบาทน้ำมนต์นะครับนี่แบบนี้นะกล่องเดิมๆนะครับ อันนี้จากกรุงเทพนะครับเดี๋ยวมาดูอันที่สองอันนี้มาจากคุณโน้ตลำปางครับอันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงเวลาผมซื้อผ้าใครผมจะจำชื่อได้นะครับว่าผมซื้อใครอะไรไว้นะครับอันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงนะครับ ดีมีคัตเตอร์หาไม่เจอต้องใช้มีดเนี่ยครับเรื่องมีจำเป็น นะครับก็ชั่วโมงนี้ก็ซื้อทุกสายครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญพุทธิมหรือพระหลักยอดนิยมต่างๆนะครับ ซื้อทุกสายนะครับ ดูแล้วแท้ก็ส่งรูปภาพมาได้เลยนะครับบางองค์เราก็ต้องดูองค์จริงอีกทีนึงนะครับเพราะว่าพระเดี๋ยวนี้ค่อนข้างเก๊ดีนะครับ จะดูกันไกล ห่อดีครับไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยห่อดีมากครับเคยเจอลูกค้าห่อแบบไม่ดีก็มีนะครับห่อแบบไม่ใส่กันกระแทกไม่ใส่อะไรเลยก็มีแล้วแต่เป็นพระเนื้อผงด้วยตอนนั้นเจอแบบโอ้โห อึ้งไปเลย อันนี้ถามว่าทำไมต้องรีบแกะให้เร็วเพราะว่าการอัดวิดีโอมันอัดนานแล้วมันจะยาวครับเราต้องเอามาตัด นี่ครับนี่เป็นเหรียญกรมหลวงท่านคงถามว่าทำไมไม่ส่องเลยเพราะว่าผมดูจากรูปแล้วว่าพระมันแท้แน่นอนนะครับบางองค์มันต้องส่อง อย่างเงี้ยแท้ดูง่ายอย่างนี้ก็หลักหมื่นนะครับนี่ฮะหลักหมื่นต้นๆนะครับ นี่ฮะท่านใดมีส่งมาได้เลยนะครับมาดูชปูนอันนี้มาจากคุณพี่นกูลนะครับอันนี้อยู่สมุทรปราการนะครับ อยู่สมุทรปราการโอ้มีดอันตรายครับ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสิงห์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สิงห์หลวงพ่อหอมวัดช่างหมากมีก็ยินดีนะใครมีมาขายได้นะครับหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับแล้วแต่ขนาดนะ น่าจะเป็นสิงห์นะตัวนี้นะฮะสิงห์แน่นอนครับ สิงห์พ่อหอมนะหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับนี่อันนี้โอ้โหดูง่ายดีครับชัดเจน เห็นตัวจริงแล้วถูกใจเลยครับ อย่างนี้ชัดเจนครับตาแดงสามขวัญนะครับ นี่มาวางรวมกันเลยผลงานนี้นะครับนี่ กำหลวงมาดูต่อไปนะครับ ซื้อทุกสายนะครับ ถ้าหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแม้กระทั่งหลักล้านเราก็ยินดีรับเช่านะครับ ไม่จำกัดวงเงินนะครับขอให้ถูกใจดูแลถูกใจนะครับราคาเราคุยกันได้นะยินดีเดินทางไปหาท่านถึงบ้านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้คุณตระกูลนั้นเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับ เหรียญ ห่อดีครับห่อดี ห่อดี เหรียญพญาพิชัยดาบหักก็อยู่ที่หลักพันนะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบทองนะครับมาจากโคราชนะครับนี่นะมาจากคุณเน็ตนะครับโคราช กรอบทองครับนี่เป็นกรอบทองหนึ่งใบนะฮะมีน้อยเราก็ซื้อมีมากก็ซื้อนะครับกรอบทองมาซื้อหมดนะครับสร้อยคอสร้อยคอมือสร้อยขาดแหวนเบิร์นต่างหูกรอบทองเก่าตลับทองนะครับซื้อหมดนะครับท่านใดจะขายมีเยอะๆเดี๋ยวเดินทางไปหาเลยครับถ้ามีน้อยๆก็ขอความกรุณาส่งมาดีกว่าครับ ไม่ต้องห่วงนะเรามีที่เช็คทองนะครับเรามีที่ชั่งน้ำหนักทองมีหมดนะครับ ให้ราคาสูงกว่าร้านทองนะผมบอกไว้ก่อนให้ราคาสูงกว่าแน่นอนครับ นี่ขนาดทองไม่ห่อไม้ผมยังดีเลยครับเนี่ยนี่กรอบทอง นี่ครับ อันนี้เจ้าของเขาชั่งมาเรียบร้อยแล้วครับ7 กรัม 5อย่างเงี้ยรับไป10,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้เจ้าของได้เงินไปที่ 16,500นี่นะครับ นี่นะครับเป็นกรอบทองนะครับนะฮะท่านใดมีพระมีกรอบทองนะครับ จะปล่อยนะครับ ก็ส่งรูปมาได้เลยครับ ตาม ID Line นะครับ @vjyu11 นะครับ ก็นะครับผลงานจากทางบ้านนะครับกรอบทองและพระเครื่องต่างๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ